สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสวยแบบครบครันทุกอย่างเลยนะคะ บนพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ ภายในแปลงนะคะมีบ้านหนึ่งหลังค่ะทุกท่าน สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนะคะ พื้นที่นี้รวมระเบียงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ฟรีค่าโอนค่ะทุกท่าน โฉนดครุฑแดง นสสี่จนะคะ ภายในพื้นที่นะคะ รอบๆตัวบ้านปลูกต้นไม้ไว้แล้วค่ะ มีสวนขนาดน่ารักเชียวนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านในนี้นะคะ จะเป็นสวนผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ มีมะยงชิด ฝรั่ง ละมุด มะพร้าว กะท้อนนะคะ มะไฟ มะกอก มะละกอค่ะ บ้านนะคะ ห้องนอนขนาด สี่คูณสาม นะคะ ทุกท่าน ล้อมรั้วลวดหนามเรียบร้อยเลยค่ะ ห่างจากวัดหนองแจง หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดสระกระโจม ห้า กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนบรรหาร ห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดสามชุก ยี่สิบ กิโลเมตร มีเพื่อนบ้านนะคะ ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ พิกัดของบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดสนใจสามารถดูพิกัดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปก่อนได้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สายตรงเข้าไปนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ